Kenworth ดับเบิลยู เก้าร้อย เป็นรถที่อยู่ในสายการผลิตมานานหลายทศวรรษและได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในรถบรรทุกที่มีเอกลักษณ์ที่สุดในโลก สำหรับรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Kenworth ได้ปรับปรุงทุกด้านทั้งในเรื่องดีไซน์ เทคโนโลยีเครื่องยนต์ความสะดวกสบายและประสิทธิภาพการทำงานเพื่อให้เหมาะกับยุคใหม่ที่เน้นความประหยัดพลังงานและความปลอดภัยมากขึ้น ภายนอกของ Kenworth ดับเบิลยู เก้าศูนย์ศูนย์ สองศูนย์สองห้า ยังคงเอกลักษณ์เดิมที่แฟนๆชื่นชอบด้วยกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่และดีไซน์ที่ดูดุดันแต่หรูหรา เส้นสายของตัวรถยังคงให้ความรู้สึกคลาสสิกแต่ถูกปรับให้ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นด้วยการใช้วัสดุน้ำหนักเบาเช่นอลูมิเนียมและเหล็กกล้าแรงดึงสูง ทำให้รถมีความแข็งแรงแต่ประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม ไฟหน้าแบบเลดดีไซน์ใหม่ให้ความสว่างสูง และมีระบบปรับระดับอัตโนมัติเพื่อความปลอดภัยในทุกสภาพถนน ห้องโดยสารของ ดับเบิลยู เก้าร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบใหม่หมดให้ความรู้สึกเหมือนห้องทำงานเคลื่อนที่ เบาะนั่งใช้วัสดุหนังแท้คุณภาพสูงพร้อมระบบปรับไฟฟ้าและระบบระบายอากาศในตัว พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสามารถควบคุมระบบต่างๆได้ โดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่แบบดิจิทัล เต็มรูปแบบรองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบนำทาง จี พี เอส ที่ปรับปรุงความแม่นยำและอินเทอร์เฟซที่ใช้งานง่ายกว่าเดิม นอกจากนี้ยังมีระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก Kenworth Audio ที่ให้เสียงคมชัดทุกย่านความถี่ เหมาะสำหรับผู้ขับที่ต้องเดินทางไกล Kenworth ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยสูงสุดในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบเตือนออกนอกเลน และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมรถได้อย่างมั่นใจแม้ในสภาพถนนที่ท้าทาย ด้านขุมพลัง Kenworth ดับเบิลยู เก้าร้อย มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล ที เอ ซี ซี เอ อาร์ เอ็ม เอ็กซ์ สิบสาม รุ่นปรับปรุงใหม่ที่ให้กำลังสูงสุดและแรงบิดมหาศาล แต่ในขณะเดียวกันก็มีอัตราการใช้น้ำมันที่ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อน ระบบส่งกำลังอัตโนมัติแบบ สิบสอง สปีดที่พัฒนาโดยอีตันช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่นและตอบสนองทันใจ สำหรับผู้ที่ต้องการพลังขั้นสุดยังสามารถเลือกเครื่องยนต์ Cummins เอ็กซ์ สิบห้า Performance Series ที่ให้กำลังมากขึ้นแต่ยังคงรักษาความประหยัดเชื้อเพลิงในระดับที่น่าทึ่ง ระบบช่วงล่างของ ดับเบิลยู เก้าร้อย ได้รับการปรับจูนใหม่ให้มีความนุ่มนวลและมั่นคงยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเมื่อขับขี่บนเส้นทางยาวหรือบรรทุกหนัก ระบบกันสะเทือนแบบ Air Glide ปรับแรงดันลมอัตโนมัติตามน้ำหนักบรรทุกทำให้ผู้ขับรู้สึกสบายตลอดการเดินทางแม้จะอยู่หลังพวงมาลัยเป็นเวลาหลายชั่วโมง ด้านเทคโนโลยีการเชื่อมต่อ Kenworth สองพันยี่สิบห้า ติดตั้งระบบ Kenworth Smart Link ที่สามารถตรวจสอบข้อมูลการทำงานของรถแบบเรียลไทม์ เช่นอัตราการใช้น้ำมันอุณหภูมิเครื่องยนต์สภาพยางและระยะทางที่ต้องการบำรุงรักษา ระบบนี้ช่วยให้เจ้าของสามารถวางแผนการซ่อมบำรุงได้อย่างมีประสิทธิภาพและลดค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน นอกจากนี้ Kenworth ยังให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมโดยการออกแบบเครื่องยนต์ให้ผ่านมาตรฐานมลพิษที่เข้มงวดมากขึ้น และใช้เทคโนโลยีลดการปล่อยคาร์บอน ระบบกรองไอเสีย เอส ซี อาร์ รุ่นใหม่ช่วยลดการปล่อยไนโตรเจนออกไซด์ในอากาศ และระบบ Idle Management ช่วยลดการทำงานของเครื่องยนต์ขณะจอดโดยไม่จำเป็นเพื่อประหยัดเชื้อเพลิงและลดเสียงรบกวน สำหรับผู้ขับที่ต้องเดินทางข้ามรัฐหรือข้ามประเทศ Kenworth ดับเบิลยู เก้าร้อย รุ่นนี้ยังมาพร้อมกับห้อง